สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า คนอื่นเขาคิดยังไงกับความสำเร็จของคุณนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 deck เลือก deck ที่คุณชอบได้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่ deck ที่ 1 ใน topic ที่ว่า คนอื่นเขาคิดยังไงกับความสำเร็จของคุณนะคะ เรามาดูกัน คนอื่น เขาคิดยังไงกับความสำเร็จของคุณ นะคะเขาคิดว่ามันก็สมควรแล้วนะที่คุณจะได้รับความสำเร็จ คุณสู้มานานแล้วนะคะ สู้ฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรค ที่ไม่ใช่น้อยเลยนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่มองการไกลด้วย นะเป็นคนที่สู้ด้วยตัวของตัวเอง นะสู้แบบ ใช้สติปัญญามันสมองของตัวเองนะคะ นะไปแบบที่เรียกว่า เรียบๆนิ่งๆเฉยๆนะไม่ได้ไปเดือดร้อนใครไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือจากใครแต่มีไฟในตัวเองนะคะ นะคุณเป็นคนที่อาจจะ เริ่มต้นในสิ่งนั้นนะเพิ่งจะหยิบจับทำในสิ่งนั้นก็ได้นะคะแต่ว่านะคุณใช้สติปัญญาของคุณนะในการที่จะทำให้สิ่งนั้นมันประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้นนะคนอื่นเขาก็เลยมองว่ามันสมควรละนะมันถูกต้องละนะที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็น่าจะมีชื่อเสียงเลื่องลือไกลด้วยนะเป็นเพราะว่าความอึดฮึดสู้และการที่คุณหาอะไรที่มันเหมาะ นะคะเหมาะเจาะกับสิ่งนั้นนะเหมาะสมกับตัวเองเหมาะสมกับสถานการณ์นะและใช้ความรู้ความสามารถที่มีอย่างเหมาะสมนะคะที่ทำให้งานถึงแม้จะเพิ่งจะเริ่มต้นหยิบจับทำนั้นมันประสบความสำเร็จได้นะคะ แม้จะต้องใช้เวลานานเพราะว่ามันเป็นงาน ใหม่ๆนะเป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่ๆในชีวิต นะ ปัญหาก็ย่อมจะมีมากนะคะแต่คุณก็ ทำให้คุณสำเร็จได้และก็มองดูแล้วดูถ้าจะเป็นคนที่มีอนาคตไกลด้วยนะคะคนอื่นเขาก็ คิดว่ามันโอเคเหมาะสมถูกต้องดีงามนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า ด้วยการประสบความสำเร็จของคุณนะคะมันก็เลยนำพามาซึ่งความดังความปังความมีชื่อเสียง นะชื่อเสียงของคุณระบือไกลไปเลยทีเดียวนะคะ นะแล้วก็อาจจะมีคนหลายคนนะที่อยากจะให้คุณเป็นที่ปรึกษานะคะเขาก็อยากที่จะให้คุณช่วยเหลือนะด้วยศักยภาพด้วยความรู้ความสามารถความถนัดของคุณที่มันแสดงออกมาจนเป็นผลสำเร็จแบบนี้นะคะซึ่งอาจจะมามากซะจนคุณอาจจะรู้สึกเบื่อไปเลยก็ได้นะคะ นะดังนั้นไพ่ก็เลยออกมาบอกคุณว่าก็จะต้อง บริหารจัดการ ให้ดีนะคะ นะทำยังไงจะไม่ให้ เสียชื่อเสียง ทำยังไงจะไม่ต้องมาใช้อารมณ์นะเมื่อเกิดอาการมูดดี้หรือรู้สึกไม่ค่อยจะดีแล้วนะคะกับคนที่เข้าหาคุณ นะคะนะดังนั้นนะไพ่ก็ออกมาบอกคุณว่าถ้ามันไม่ไหวนะคะก็อาจจะ ออกมาจากสถานการณ์ซะนะอาจจะหลีกเลี่ยงนะหรือหยุดพักนะชั่วครู่ชั่วคราวซะก่อนนะคะ นะ เพื่อจะได้ขจัดความเบื่อนะขจัดความ ที่ไม่พึงประสงค์นะคะแต่ว่าอย่าไปใช้อารมณ์กับคนที่ต้องการที่จะให้คุณเป็นที่ปรึกษา นะคะนะคุณจะต้องบริหารจัดการให้ดีเลยนะมิฉะนั้นแล้วนะคะ คนที่เขาอยากที่จะให้คุณ เป็นผู้ให้คำปรึกษาให้กับเขา เขาก็อาจจะมองว่าคุณมีอีโก้สูงนะคะ มีอัตตาตัวตนสูงนะ ก็คืออาจจะเข้าหาเข้าถึงได้ยาก นะ ซึ่งคนเหล่านั้นก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ นะ การมองโลกประสบการณ์ของเขายังน้อยนะคะ เขาก็อาจจะ ไม่มีความเกรงใจนะ มันก็เลยนำมาสู่ความเบื่อหน่ายของคุณนะ ไพ่ก็ออกมาบอกว่าจะยังไงก็ตามนะคะ ให้คุณระวังนะในเรื่องของอารมณ์หรือคำพูดนะคะ อย่าไปฟาดฟันอะไรกับเขา เขามาดีนะคะ ดังนั้นก็จะต้องแสดงออกนะ ให้รู้ว่าคุณก็เป็นผู้ที่มีใจดีมีเมตตานะ มันไม่ใช่เพื่อใครก็เพื่อตัวคุณเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่2ใน topic ที่ว่า คนอื่นเขาคิดยังไงกับความสำเร็จของคุณนะคะ เรามาดูกัน คนอื่น เขาคิดยังไงกับความสำเร็จของคุณ นะคะเขาก็คิดว่ามันโอเคนะถูกต้องเหมาะสมสมควรแล้วนะที่คุณจะได้รับความสำเร็จนั้นนะคะเพราะว่าคุณก็ต่อสู้ฝ่าฟันมาเยอะนะ อุปสรรคปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ นะแต่คุณก็หาวิธีได้นะหาวิธีที่มันเหมาะสมลงตัวกับ ตัวคุณนะคะแล้วกับงานนั้นๆด้วย นะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มองการไกลนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ อยู่ในประเภท perfectionist นะคะก็จะต้อง สมบูรณ์แบบนะงานที่ทำออกมานะคุณจะไม่ปล่อยนะคะนะไม่ว่าคุณจะ เป็นยังไงนะคะนะความที่คุณอาจจะต้องเป็นผู้ที่ต่อสู้ฝ่าฟันนี่แหละนะมันก็เลยทำให้คุณจะปล่อยไม่ได้นะคะในเรื่องต่างๆที่เข้ามามันจะต้องสำเร็จเท่านั้นเพราะว่าถ้าไม่สำเร็จคุณก็รับไม่ได้นะคะต้องสำเร็จด้วยสมบูรณ์แบบด้วยนะคะคนอื่นเขาก็เลยคิดว่ามันก็ เหมาะสมแล้วมันเหมาะแล้วนะที่คุณจะพบกับความสำเร็จนะคะนะความอึดฮึดสู้ของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะมองไม่เห็นทางออกอะไรเลยหรือว่าไม่ได้มีความมั่นใจนะหรือลังเลใจในสิ่งที่จะทำแต่ถ้ามันได้เข้ามือคุณแล้วนะคะนะสิ่งนั้นมันเจริญงอกงามแน่นอนนะคะนะคนอื่นเขาก็ คิดเลยนะว่านะคุณทำอะไรมันก็สำเร็จเพราะว่าคุณมีความอึดฮึดสู้แล้วก็จัดอยู่ในประเภท perfectionist แล้วก็ชอบที่จะพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะเรามาดูกัน ให้อยากจะออกมาบอกคุณว่า ด้วยการที่คุณทำงานหนักนะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะมุ่งมั่นทุ่มเทนะกับสิ่งนั้นนะสิ่งที่คุณทำแล้วมันประสบความสำเร็จก็เป็นเพราะว่าคุณมุ่งมั่นทุ่มเท นะมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ยากเย็นนะคะแล้วก็คุณอาจจะ ค่อนข้างที่จะขาดแคลนทรัพยากรนะแต่ นะคุณเป็นคนที่อึดฮึดสู้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์แรงด้วย นะเซนส์ของคุณมันก็จึงนำทางนะบอกคุณนะว่าควรจะทำยังไงอะไรแบบไหนนะคะ อีกทั้งตัวคุณนะก็เป็นคนที่ นะมักจะได้รับความช่วยเหลือนะจากใครๆด้วยนะได้รับความเมตตาก็ได้นะคะได้รับความเอื้ออาทรนะเพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ก้าวย่างต่อไปของคุณนะก็มันก็จะมีสิ่งนี้นะสิ่งใหม่นะคะสิ่งใหม่ๆก็คล้ายๆกับเดิมนั่นแหละนะจะต้องให้คุณมาต่อสู้ฝ่าฟันอีกแล้วนะคะนะเหมือนเดิมเป๊ะก็คือนะอาจจะเริ่มต้นโดยที่ ไม่ค่อยจะมีทรัพยากรอะไรมากมายนักนะคะนะแล้วก็อาจจะต้องนำสิ่งที่มันนิ่งๆนะมาทำให้มันเกิดแรงกระเพื่อมขึ้นมานะคะทำให้มันมีผลในด้านจิตใจของคนอื่นนะก็คือทำให้มันเป็นสิ่งที่ดีต่อใจคนอื่นนะทำให้สิ่งนั้นมันดูมีเสน่ห์นะคะดูแล้วนะก็จะเป็นอะไรที่คนอื่นเขามองดูแล้วเขารู้สึกดีด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามัน จะเป็นที่ ดูแล้วมันสบายอกสบายใจเป็นที่พักพิงใจนะเขาดูสิ่งนี้สิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาแล้วเขารู้สึกว่านะมันเป็นอะไรที่ดีต่อใจเขานะคะคุณจะต้องไปเจอกับสิ่งนี้นะต้องไปสร้างสิ่งนี้นะให้มันสำเร็จนะคะนะซึ่งไพ่ก็ออกมาบอกคุณว่า มันก็จะประสบความสำเร็จมีความดังมีความปังนะคะ นะทุกอย่างที่คุณทำนะถึงแม้ว่าคุณจะดูว่ามันยากหรือคนอื่นเขามองว่ามันยากแต่ถ้าเข้ามือคุณแล้วมันสำเร็จแน่นอนนะคะ ก็อยู่ที่บุญด้วยนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่สร้างบุญมาเยอะ นะ เซนส์ของคุณก็ช่วยได้ด้วยนะการสร้างบุญนะก็คือ สำหรับคุณแล้วนะคะคือการช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นนะก็เป็นการสร้างบุญเหมือนกันนะการช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น มันก็เหมือนกับทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะนะเมื่อมีเสน่ห์มากนะจะทำอะไรนะถ้ามันขาดแคลนตรงไหนอะไรยังไงก็จะมีคนมาช่วยเหลือคุณนะคะนะเพราะว่าการที่คุณได้ไปช่วยคนอื่นคนอื่นเขาก็กลับมาช่วยคุณเช่นเดียวกันนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่3ใน topic ที่ว่า คนอื่นเขาคิดยังไงกับความสำเร็จของคุณนะคะ เรามาดูกัน คนอื่นเขาคิดยังไง กับความสำเร็จของคุณนะคะ เขาคิดว่ามัน สมควรแล้วนะมันเหมาะแล้ว ที่คุณจะพบกับความสำเร็จนั้นนะคะ เป็นเพราะว่าตัวคุณนะเป็นคนที่บริหารจัดการได้ดีนะคะเป็นคนที่มองการไกลนะอะไรที่คุณจะต้องรับผิดชอบจะต้องทำนะคุณก็ทำมันอย่างที่ไม่ปริปากบ่นนะคะนะแม้ว่าสิ่งนั้นนะคุณจะ รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่คุณ อาจจะไม่ได้ถนัดนักนะไม่ได้เชี่ยวชาญนักนะคะแต่ด้วยความที่คุณก็เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะเป็นคนที่ ค้นคว้าไขว่คว้านะเดินทางไปหา คำตอบนะคะไปหาสิ่งนั้นนะที่มันจะมาช่วย ให้งานของคุณสำเร็จนะคุณเป็นคนที่ไม่ยอมนะคะไม่ยอมด้วยถ้าจับงานไหนนะงานนั้นก็จะต้องสำเร็จนะคะ นะหรือว่าตัวคุณนะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มองโลกแบบที่เรียกว่า นะมองโลกตามความเป็นจริงมองโลกด้วยสายตาที่เป็นธรรมด้วยนะคะก็คือ คุณจะทำอะไรที่มันเหมาะสมพอเหมาะพอดีไม่เวอร์วังนะหรือไม่เวิ่นเว้อมากเกินไปนะคะ ดังนั้นด้วยการมองโลกของคุณแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นผลให้คุณนะได้มี action การกระทำที่มันออกแนวเหมาะนะคะพอเหมาะพอดีนะอยู่บนทางสายกลางนะคะก็จะเป็นอะไรที่คนอื่นเขาก็มองว่ามันโอเคถูกต้องดีงามนะไปเจอกับความทุกข์ความเศร้านะหรือไปเจอกับสิ่งไม่พึงประสงค์ไม่พึงปรารถนาอะไรใดๆนะคุณก็นำมาบริหารจัดการให้มันไปต่อได้นะคะ นะมีวิธีการที่เหมาะนะกับสิ่งที่คุณกำลังหยิบจับทำนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า การประสบความสำเร็จของคุณนะคะ มันมาจากความอดทนนะ มันมาจากความวิริยะอุตสาหะของคุณนะคะ นะมันเลยนำมาซึ่งความสำเร็จและความสำเร็จนั้นมันก็นำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆนะความสำเร็จในระดับโลกนะในระดับโลกตอนนี้ก็ไม่ได้ยากลำบากนะคะโลกออนไลน์ก็ระดับโลกแล้วนะคะมันเป็นอะไรที่ดีต่อใจคนอื่น นะก้าวย่างต่อไปของคุณนะคะก็มันอาจจะมีคนที่เขา มองคุณทั้งดีและไม่ดีนะแม้แต่กระทั่งในตอนนี้นะคนที่มองดีไม่มีปัญหานะคะ นะแต่คนที่ไม่ค่อยจะยอมคุณเท่าไหร่นะหรือไม่ยอมแพ้คุณนะคะ เขาก็อาจจะ เพิ่งเริ่มต้นแหละในตัวเขานะคะแต่ว่าเขาอยากที่จะไปสู่จุดนั้นนะคะอยากที่จะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับตัวเองบ้างนะก็คือการประสบความสำเร็จนี่แหละนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะมองว่านะตัวคุณ ก็ไม่ค่อยจะโอเคกับเขานะทั้งที่คุณไม่ได้ไปทำอะไรเขาต่างหากนะคะที่ไม่โอเคกับคุณ นะดังนั้นถ้าเจอคนแบบนี้นะคะก็จะต้อง ปิดกั้นนะรักตัวเองให้มากที่สุดนะคะนะถ้าเขามุ่งเข้ามาหาคุณนะก็อาจจะต้องทำให้เขาไม่สามารถจะเข้าหาเข้าถึงตัวคุณได้นะคะ นะจะต้องสร้างเกราะป้องกันให้กับตัวเองนะคุณเองนะคะคุณก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่อะไรยังไงกับใครนะแต่ก็ต้องดูให้ดีๆนะคะถ้าไปเจอคนที่ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวแบบนี้คุณก็ต้องรักตัวเองนะจะต้องไม่เปิดเผยนะไม่แบไตอะไรให้กับเขามากนะคะไม่งั้นเขาก็อาจจะมาทิ่มแทงคุณทีหลังได้ นะคะและ เมื่อเขานะได้เริ่มต้นที่จะทำนะเขาก็อาจจะทำคุณไปในระยะนานระยะยาวไปเลยทีเดียวนะคะเซนส์ของคุณจะบอกได้นะถ้าคุณไม่รู้ว่าเป็นใครนะก็ให้คุณเชื่อในเซนส์ของตัวคุณเองนะคะคุณคนนี้นะจะมีความแตกต่างจากคุณมากนะคะนะแต่เขาต้องการที่จะเป็นดาวเด่นนะดังนั้นเขาก็ไม่ค่อยจะรู้สึกดีไม่ค่อยจะโอเคกับคุณเท่าไหร่ นะคุณกับเขามันคนละชั้นคนละระดับคนละขั้นนะคะแต่เขาก็ อยากที่จะ มาเทียบนะคะมาเทียบรัศมีกับคุณแหละนะโดยการที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะสร้างอะไรที่บางทีก็อาจจะยั่วยุทำให้คุณโมโหก็ได้นะคะ ดังนั้นก็จะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ